โอเคครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Seven Nights กันนะครับ กับ เฟรช โฟรี โอเค ก็ปิดเสียงเกมไปนะครับ เพื่อไม่ให้ รบกวนนะครับ จะได้ได้ยินเสียงผม วันนี้เราก็จะมาเล่นอารีนานะครับผม หน้าตากันเลย ไม่รู้นะว่าแบตจะหมดก่อนหรือเปล่า <laughs> ไปครับ แมตช์แรกเราไปเริ่มกันเลย นี่มัน เตี้ยวเตี้ยนทุยไม่ใช่แล้วครับ ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค อุ้ย มันจะโหด ช็อตเลยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับน้องตุ่ม เหมือนเดิมครับ ไป ไปลงนะครับ นี่มันตัวอะไรวะ อ๋อโจ๊กเกอร์เหรอครับ แคโอแคโอ สกิลล่างไม่เข้าเลย ก็ขอยันอย่าให้เนี่ยใช้สกิล อีกอันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าสุดยอด โอเคครับผมเหลือสองตัวครับ ได้อยู่ครับ ตัวหลังนะครับก่อแหกไปแล้ว โอเคครับเซร่าใช้สกิลบน โอเคครับเหลือแถวตัวเดียวครับ ครับสกิลบอลนะครับ โอเคครับรถบัฟครับสกิลนี้รถบัฟนะครับ รถบัฟไม่พอตายเลยครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปต่อครับในที่สองกันนะครับผม เริ่มเลยครับ โอเคครับโอ้ยกี่พลังครับ ไปเล่นกันเลย มียูชินมีคาเรนด้วยโอเคครับผม ช็อตไปครับรอเลยล่ะ เหลือตัวเดียวนะครับผมที่ยังไม่ติดมือ โอเคครับแต่โอตายไปแล้วครับ วิสกิลนี้ ไม่แน่ หมดรอด <laughs> โอเคครับผม ล็อกรถครับล็อกรถ เหลือสองตัว โอเคครับ อืมเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก เซร่าครับเซร่าอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ โอเคอยู่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอเคครับผมมาสองก็จบไปแล้วดีนะครับ แล้วก็มาที่สามต่อแล้วครับผม วันนี้ก็น้องก็ไม่มารบกวนนะครับ โอเคไปเลยครับ แมตช์ที่สามครับ อืมแทโอนะครับผม สุดยอดครับ โอเคครับมีอัสนาสี่ดาวหรือว่าห้าดาวไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้ เราไม่ครบด้วยนะครับ โอเคครับไปสองตัว ทำอะไรให้ดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำว่า โอเคครับน้องตุ้มอะ ตาเฉียวตาเฉียวโอเคครับผม วันนี้นี่ไม่มีใครเสียเลือดเลยนะคะ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปแมตช์ที่สี่ต่อนะครับผมผมเคยขึ้นเอ่อพันเจ็ดนะครับ ขึ้นเยอะสุดแล้วนะครับ โอเคครับแมตช์ที่สี่ เอาอีกแล้วนะครับผม แค่โออีกแล้ว ชอบเหมือนเดิมครับ สามตาติดครับ น้องตุ้มอย่าเพิ่งใช้ นั่นไงกลัวอะไรขออภัยด้วยนะครับผม ที่พูดคำหยาบ ดูชินสกิลนี่เหรอ ไม่น่าเข้า อืมเซราครับใช้สกิลล่าง โอเคอยู่ครับโอเค กี่พลังเหรอ น่าจะเข้าแค่ตัวเดียวมั้ง สองตัวเลยอ่ะ โอเคครับ อ่า อุ้ยแมตช์นี้ไม่สูสีกันนะครับ เดี๋ยวหกที โอเคครับผมเหลือสองตัวครับ ได้แล้วครับ โอ้ยเสีย ก็ค่อนข้างดีอยู่
อาบน้ำที่เลยสตาร์ททำไม อาบน้ำยัง
อาบทำไม
ไปบ้าน
ทำ เออ
เฮ้ย อยู่ได้ รอฉันมาตั้งนานแล้ว
ไม่จะทำไม
ไปทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำไม่อาบไปไม่เป็นยินเตอร์อยู่หลัง อาบน้ำเข้าห้องเถอะ ปลาตายเนี่ยไปทิ้งมึง ตายเน่าหมดแล้วไม่ยอมทิ้ง เปลี่ยนเกงนะ อย่างเงี้ยนานหน่อยนะ
โอเคครับ เมื่อกี้มันโคตรเบื่อเลยครับ อืม มาแมตช์สุดท้าย ต่อเลย แถวอีกแล้ว โอเคครับ อืม เยี่ยม ถ้าเชียวก็เชียวครับโอ้โห ง่ายมากครับแมตช์นี้ อืมเยี่ยมไปเลยครับทีมผม โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับห้าแมตช์ โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ